แต่วันนี้ไม่ใช่แต่วันนี้น้องๆก็บอกว่าเขาจะเอารายการเดอะสตาร์มาอยู่ที่นี่เลย ที่ตรงนี้เขาได้เชิญพิธีกรมาด้วย โอ้ยเอาละครับเพื่อไม่การเสียเวลาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพื่อการเสียเวลานะครับเรามาเจอพิธีกรรายการเดอะสตาร์ดีกว่าใจเด็กม.6 ก็จะจัดให้นะอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรรายการเดอะสตาร์หน่อย โย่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 นะ ครับพี่โจ้นะครับพี่มานะครับโอ้โห พี่โจ้พี่มาพี่เพชรเอาไปไหน พี่โจ้พี่มานะครับคนหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะเก้าอี้ทางนู้นมีไว้ทำอะไรนะครับและพี่มานะครับพี่โจ้นะครับ อ้าวพี่เพชรครับโอ้โหเดินไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวก่อนนะฮะดูจากสภาพคนกลางไม่น่าใช่พี่มา พี่มาครับโบกมือทักทายทุกคนเลยครับโอ้โห ดีมากอ่ะไม่การเสียเวลาวันนี้เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับเรามีศิลปินให้ดูนะครับวันนี้มี2ท่านนะครับมีแก้มแล้วก็มีบี้ด้วยนะครับน้องบี้เดอะสตาร์มาที่นี่ด้วย น้องบี้เดอะสตาร์ที่นี่นะครับเชิญรับชมและรับฟังได้เลย
แต่วันนี้ ฉันรั้งตัวเธอต่อไป ไม่ไหว เมื่อเธอ กับฉันต้องเดินแยกทางกันไป เธอแล้วจะอยู่อย่างไร ไม่รักก็ควรต้องลืมใช่ไหมฝืนใจตัวเอง ทุกครั้ง และพรุ่งนี้ ไม่รู้